วันนี้เรานั่งรถไฟออกจากสถานียูสตันซึ่งจะเดินทางไปที่โรงเรียน Berkhamsted School โดยอยู่ห่างจากกรุงลอนดอนทางตอนเหนือประมาณแค่ 30 นาทีเท่านั้น สำหรับโรงเรียนนี้อายุเกือบ 500 ปีแล้วนะ Berkhamsted School เป็นโรงเรียนเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงทางด้านวิชาการ ทั้งในด้านธุรกิจ วิทยาศาสตร์ การแสดง และมีทีมกีฬาที่แข็งแกร่งมาก โรงเรียนนี้มีหลายแคมปัสนะ โดยอาคารเต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก ผสมผสานกับความเก่าแก่และทันสมัย เปิดสอนในหลักสูตร GCSE และ A-Level เรียกได้ว่าเป็นโรงเรียนระดับท็อปของประเทศอังกฤษกันเลยทีเดียว มีนักเรียนประมาณ 1,200 คน และมีนักเรียนต่างชาติเพียง 60 คนเท่านั้นเองนะ โรงเรียน Berkhamsted จะเปิดรับนักเรียนอินเตอร์เข้าอยู่ประจำตอน Year 9 สำหรับหอพัก ห้องพักก็มีทั้งแบบห้อง 2 คนหรือ 1 คน และมีทั้งแบบห้องน้ำในตัวและห้องน้ำแชร์ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวโรงเรียน Berkhamsted ถ้าใครสนใจไปเรียนมัธยมที่อังกฤษติดต่อเจนได้เลย แล้วพบกันในโรงเรียนต่อไปจะไปที่ไหนอย่าลืมกดติดตาม